ใครอยากรู้บ้างคะว่าตัวเองมีข้อเข่าเสื่อมมากน้อยแค่ไหน และจัดอยู่ในระดับที่เท่าไหร่สำหรับใครนะคะที่ได้เช็คแล้วว่าตัวเองมีอาการและลักษณะของข้อเข่าเสื่อม และมั่นใจว่าตัวเองมีข้อเข่าเสื่อมแน่ๆจากปัจจัยที่ทำให้เกิดข้อเข่าเสื่อมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่าข้อเข่าเสื่อมที่ทุกคนมีอยู่เนี่ยมันมากหรือน้อยแค่ไหน ตามมาดูเลยค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่ามีหลากหลายสำนักที่ได้แบ่งเกณฑ์ระดับของข้อเข่าเสื่อม แต่ในคลิปนี้ค่ะเราจะเลือก Kellgren and Lawrence Classification System ในการแบ่งระดับของข้อเข่าเสื่อม ซึ่งแบ่งได้เป็น ห้า ระดับค่ะ ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สี่ พูดกันง่ายๆก็คือเกณฑ์ที่เขาแบ่งนะคะ ก็จะแบ่งตามระดับความสวยของข้อเข่า ถ้ายิ่งคะแนนมากสูงมากเนี่ยก็หมายความว่าข้อเข่าเนี่ยมีความผิดปกติมากค่ะ ซึ่งต้องดูจากภาพเอ็กซเรย์ที่จะใช้ในการแบ่งเกณฑ์ค่ะ คงไม่มีใครที่จะมองด้วยตาเปล่านะคะ แล้วก็เห็นโครงสร้างเข่าของตนเองถูกไหมคะ แต่ถ้าสำหรับใครนะคะที่ไม่มีภาพเอ็กซเรย์ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะอธิบายลักษณะอาการในแต่ละระดับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเช็คไปพร้อมๆกันได้ค่ะ มาเริ่มจากระดับที่ศูนย์กันก่อนนะคะ เราก็จะเห็นรูปร่างของเข่าที่ปกติดี โดยในภาพนะคะนี่คือกระดูกต้นขาส่วนบน และกระดูกขาท่อนล่างนะคะ ก็จะมีอยู่สองชิ้นด้วยกัน เราก็จะเห็นว่าขอบกระดูกสวยชัดเจน และมีช่องว่างของเข่าที่พอดี ดูกว้างและก็สวยงามค่ะ สำหรับคนที่อยู่ในระดับนี้นะคะ ก็จะไม่มีอาการผิดปกติใดๆของข้อเข่าค่ะ สามารถที่จะขยับข้อเข่าได้ดี ไม่มีอาการปวด แต่สำหรับใครนะคะ ที่บอกว่าตัวเองมีอาการปวด แต่ไปเอ็กซเรย์แล้วมีข้อเข่าที่สวยแบบนี้ ก็ให้สงสัยโครงสร้างอื่นๆของเข่านะคะ อาจจะมีปัญหา ถัดมามาดูระดับที่หนึ่งกันค่ะ เราจะเห็นว่ามีการแคบของข้อเข่ามากขึ้น แต่ว่ายังมีช่องว่างของข้อเข่าอยู่ มีกระดูกงอก หลายคนสงสัยกระดูกงอกมาได้ยังไงนะคะ กระดูกงอกเนี่ยเกิดจากการที่มีแรงมากระทบต่อกระดูกข้อเข่าค่ะ ซึ่งมักเกิดจากที่ผิวข้อเนี่ยมีการสูญเสียกระดูกอ่อนไป เปรียบเหมือนเราเอากระดูกสองชิ้นมาสีสีสีกันนะคะ มันก็จะทำให้เกิดการเสียหายของผิวข้อถูกไหมคะ ร่างกายก็พยายามจะสร้างซ่อมแซมมาใหม่ ก็เลยเกิดมาเป็นกระดูกงอกนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งกระดูกงอกนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะขยายขนาดใหญ่ขึ้นตามระดับความเสื่อมของข้อเข่าที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ โดยลักษณะอาการของคนที่มีข้อเข่าเสื่อมระดับที่หนึ่งนี้ ก็อาจจะมีอาการปวดเข่าบ้างเล็กๆน้อยๆ พักแป๊บหนึ่งก็หายไป มีรู้สึกขัดๆที่ข้อเข่าบ้าง แต่ขยับสักพักนึงก็ดีขึ้นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มักจะมีปัญหาตอนที่นั่งนานๆ ตอนตื่นเช้าแบบนี้ที่ร่างกายของเราไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหว แต่พอเมื่อมีการได้ขยับหรือเดินไปสัก สองสาม ก้าว ร่างกายได้มีการเคลื่อนไหว มีความยืดหยุ่นมากขึ้น อาการพวกนี้ก็จะดีขึ้นหรือว่าหายไป ซึ่งส่วนใหญ่คนที่อยู่ระดับของข้อเข่าเสื่อมหนึ่งเนี่ย ก็จะมักจะไม่ได้ไปหาหมอ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเยอะ หรือบางคนปวดมากๆแล้วก็ไปหาหมอบอกว่าตัวเองเนี่ยมีข้อเข่าเสื่อมระดับที่หนึ่ง อันนี้อาจจะต้องไปเช็คโครงสร้างอื่นของข้อเข่านะคะ ว่าอาจจะมีปัญหาร่วมด้วยนะคะ เพราะว่าคนข้อเข่าเสื่อมระดับนี้ ระดับที่หนึ่งเนี่ยมักจะไม่ได้มีอาการที่รุนแรงขนาดที่ปวดมากขนาดนั้นนะคะ การที่เราไปเอ็กซเรย์แล้วเจอระดับข้อเข่าเสื่อมที่หนึ่งนี้มักจะเป็นผลพลอยได้ที่เราเจอเสริมขึ้นมาเฉยๆนั่นเองค่ะ ถัดมาระดับที่สองค่ะ ในระดับนี้ค่ะ เราจะเห็นการแคบลงของข้อเข่ามากขึ้นกว่าระดับที่หนึ่งเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็เห็นขนาดของกระดูกงอกที่ใหญ่มากยิ่งขึ้น ชัดเจนมากขึ้น จะเห็นว่าในระดับนี้นะคะ เราจะเห็นการเสื่อมของข้อเข่าที่มากขึ้นเรื่อยๆ มีกระบวนการอักเสบที่เกิดขึ้นซึ่งกระบวนการอักเสบที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ก็จะยิ่งทำให้มีอาการปวด แล้วก็มีอาการเสื่อมของข้อเข่าที่มากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เราจะพบเมื่อเรามีข้อเข่าเสื่อมในระดับที่สองนะคะ ก็คือเริ่มจะมีความกังวลมากขึ้นกับอาการของข้อเข่า แล้วก็เริ่มที่จะไปพบหมอ เพราะอาการข้อเข่าเสื่อมของเขาเนี่ยเริ่มที่จะจำกัดการใช้ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการมีข้อเข่าที่ติดตึงมากยิ่งขึ้น อย่างระดับเมื่อกี้ระดับที่หนึ่งใช่ไหมคะ บอกว่าขยับแป๊บหนึ่งก็ดีขึ้น แต่ว่าในระดับนี้พอเรารู้สึกข้อเข่าติดเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาที่นานมากกว่าระดับแรก อย่างระดับแรกใช้แค่ไม่กี่วินาทีดีขึ้น ระดับนี้อาจจะใช้เป็นนาทีนะคะ เพื่อที่จะให้อาการข้อติดตึงเนี่ยมันหายไป แล้วเวลาที่คนมีข้อเสื่อมระดับที่สองนะคะ ใช้ข้อเข่าตัวเองเยอะๆในการทำกิจกรรมต่างๆ ก็จะมีอาการปวด มีอาการอักเสบ หรือบางคนมีอาการบวมของข้อเข่า ซึ่งอาการพวกนี้บางทีไม่ได้เกิดทันทีหลังจากที่เราใช้ข้อเข่าเสร็จ อาจจะสะสมแล้วก็แสดงอาการใน สองสาม วันถัดไป หรือว่าเป็นสัปดาห์ผ่านไป และอาการอักเสบที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับระดับความหนักของการที่เราใช้ข้อเข่า หรือบางคนมีโรคประจำตัว เช่นเบาหวานเนี่ยก็จะปวดง่ายหน่อย หายช้าหน่อย และพอเข่าที่บวมมากขึ้นหรือมีอาการปวดก็จะทำให้ การขยับข้อเข่าเนี่ย เป็นไปได้น้อยลง บางทีก็เราก็ไม่อยากจะงอเข่า บางทีไม่อยากจะเหยียดเข่านะคะ เพราะว่าการขยับก็จะยิ่งทำให้มีอาการเจ็บเข่ามากยิ่งขึ้น หรือบางคนหนักเลยมีอาการปวดตอนกลางคืนด้วยนะคะ ผ่านมาทั้งหมด สาม ระดับแล้วนะคะ ถ้าใครรู้ว่าตัวเองมีข้อเข่าเสื่อมระดับที่หนึ่งและระดับที่สองที่เพิ่งเริ่มจะมีอาการของข้อเข่าเสื่อมเนี่ย แนะนำมากๆเลยนะคะ มีงานวิจัยรองรับด้วยว่าให้เริ่มออกกำลังกาย เป็นสิ่งที่แนะนำมากๆ เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยเพิ่มความสามารถนะคะ เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่จะช่วยเพิ่มความมั่นคงให้กับข้อเข่า และยังช่วยรักษาระดับความสามารถที่เราจะใช้ข้อเข่านี้ได้อยู่ ให้มันอยู่กับเราเป็นนานๆ ไม่ใช่ว่าพอหมอบอกว่า เฮ้ย คุณมีข้อเข่าเสื่อมนะคะ แล้วเราแบบตกใจ ไม่กล้าใช้ข้อเข่าเพราะกลัวข้อเข่าเสื่อม ก็เลยแบบไม่ค่อยเดิน ไม่ค่อยขยับ นั่งนั่งนอนนอน บอกเลยนะคะ แบบนี้อันตรายมากๆ เพราะว่าจะทำให้ร่างกายของเรายิ่งอ่อนแอลงไปเรื่อยๆค่ะ มาดูกันต่อในระดับที่สามค่ะ ก็จะเห็นข้อเข่าเนี่ยยิ่งแคบลงมากขึ้นเรื่อยๆ มากกว่าระดับที่หนึ่งและระดับที่สองที่ผ่านมา เราจะเห็นมีการหนาตัวของขอบกระดูกมากขึ้นด้วย เห็นกระดูกงอกในหลายๆตำแหน่ง แล้วก็จะเห็นกระดูกเนี่ยมีรูปร่างที่ผิดปกติไป ในระดับสามนะคะ แน่นอนว่ามันแย่กว่าระดับที่สอง ในระดับที่สองเนี่ยเราจะเริ่มแล้วว่ามีอาการอักเสบเกิดขึ้น ในระดับที่สามค่ะ การอักเสบเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลย ในระดับที่สามนี้นะคะ ก็จะเกิดจากการที่เกิดระดับที่สองที่มีอาการอักเสบ เกิดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนหนักขึ้นจนเสื่อม ข้ามจากระดับที่สองมาเป็นระดับที่สาม ลักษณะอาการที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือข้อเข่าเนี่ยจะมีติดขัดได้ง่ายบ่อยครั้ง โดยเฉพาะตอนเช้า เพราะว่าทั้งคืนเราไม่ได้ขยับข้อเข่ามาเลยนะคะ และตอนเช้ามาพอเราจะเริ่มขยับเนี่ยมันก็จะรู้สึกติดขัดนะคะ แต่พอขยับไปสักพักหนึ่งก็จะค่อยๆเบาลงนะคะ แต่ว่าคนที่เป็นในระดับที่สามเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลานานนิดนึงนะคะ นานกว่าระดับที่สองและระดับที่หนึ่งในการที่ รอให้ข้อเข่าเนี่ยกว่าจะมีความยืดหยุ่น แล้วก็รู้สึกติดขัดน้อยลง รวมถึงบางคนนั่งนานๆนะคะ อย่างที่บอกนั่งนานๆข้อเข่าก็คือไม่ได้มีการขยับเยอะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้ติดฝืดขัดได้ง่าย และแน่นอนค่ะ งอเข่าเหยียดเข่าก็จะลำบาก เพราะว่าด้วยอาการอักเสบที่เกิดขึ้น ข้อเข่าก็มีการบวมอยู่ด้วยนะคะ พอมีบวมเนี่ยการเคลื่อนไหวก็จะลำบากถูกไหมคะ รวมถึงข้อเข่าเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างและการงอเหยียดก็จะไม่ปกตินะ ก็จะทำกิจกรรมต่างๆที่ใช้เข่าได้ลำบาก ขอยกตัวอย่างเช่น นั่งขัดสมาธิ การขึ้นลงบันได และคนที่มีข้อเข่าเสื่อมในระดับที่สามนะคะ เรามักจะเห็นว่ากล้ามเนื้อต้นขามีการฝ่อลีบ หรือพูดง่ายๆว่าเห็นกล้ามเนื้อเนี่ยลีบเล็กลงค่ะ จากการที่ว่าไม่ค่อยได้ใช้งานข้อเข่า เพราะว่าแน่นอนพอคนที่มีข้อเข่าเสื่อมก็ไม่อยากที่จะใช้ข้อเข่าตัวเองถูกไหมคะ เพราะว่ายิ่งใช้บางทียิ่งปวด อ่ะ เขาก็จะลดกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเขาลง และการที่ลดกิจกรรมลงแบบนี้กล้ามเนื้อไม่ค่อยได้มีการใช้งาน กล้ามเนื้อก็จะเล็กลงเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ และระดับสุดท้ายค่ะ ระดับที่สี่ แน่นอนว่าเราจะเห็นข้อเข่าในระดับที่สี่เนี่ยแย่กว่าทุกๆระดับที่ผ่านมา เห็นอะไรกันบ้างมาดูกันค่ะ ในระดับที่สี่นี้นะคะ เราแทบไม่เห็นช่องว่างของข้อเข่าเลยเห็นไหมคะ กระดูกสองชิ้นเนี่ยแนบชิดติดกันแล้ว เห็นกระดูกงอกที่มีขนาดใหญ่มากนี่ไหมคะ มีการเห็นการหนาตัวของกระดูกที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเห็นไหมคะ เพราะว่าคนในระดับท้ายๆเนี่ยแน่นอนว่าผิวข้อเนี่ยกระดูกอ่อนเนี่ยมักจะโดนทำลายไปค่อนข้างเยอะแล้ว และโดยภาพรวมเราจะเห็นว่าโครงสร้างของข้อเข่าเนี่ยมีการผิดปกติไป ซึ่งบางคนถ้ามองจากภายนอกบางทีแย่จนเห็นเป็นภาพแบบเข่างุ้มหรือว่าเข่าโก่งได้เลย และคนที่มีข้อเข่าเสื่อมระดับที่สี่นี้นะคะ ก็มักจะพบว่าข้อเข่าของเขาเนี่ยจำกัดการใช้ชีวิตประจำวันอย่างมาก บางคนถึงกับเดินกระเพกนะคะ บางคนอาจจะต้องอาศัยใช้ไม้เท้าช่วยเดิน ใช้อุปกรณ์ที่ช่วยพยุงข้อเข่า การงอหรือเหยียดเข่าของเขาเนี่ยก็ทำได้ไม่สุด หนักกว่านั้นเลยนะคะ แต่หลายเคสเนี่ยแทบจะไม่อยากจะใช้ข้อเข่าของตนเองเลยนะคะ ไม่อยากเดินนอนไม่หลับ น้ำหนักตัวขึ้น แต่ว่ามวลกล้ามเนื้อของข้อเข่าเนี่ยลดลง เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้งาน ไหนใครรู้แล้วนะคะว่าตัวเองมีข้อเข่าเสื่อมระดับที่เท่าไหร่ อย่าลืมพิมพ์บอกคอมเมนต์กันมาบ้างนะคะ การที่เรารู้ว่าตัวเองมีข้อเข่าเสื่อมระดับมากน้อยแค่ไหน จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะวางแผนการรักษาข้อเข่าของตนเองได้อย่างดีและเหมาะสม แต่ว่าทุกท่านนะคะไม่ควรที่จะกังวลกับภาพเอ็กซเรย์มากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วภาพเอ็กซเรย์กับอาการของข้อเข่าเสื่อมเนี่ยจริงๆมันไม่ได้สอดคล้องกันมากนัก เพราะว่าภาพเอ็กซเรย์ที่ดูว่าแย่ๆเนี่ยบางทีอาการของคนคนนั้นอาจจะไม่ได้แย่ไปเหมือนภาพเอ็กซเรย์ก็ได้ เพราะว่ามีหลายๆเคสนะคะที่มีระดับข้อเข่าเสื่อมที่มากระดับท้ายๆเลย แต่ก็ยังไม่ต้องผ่าตัดแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้ ลองดูตัวอย่างคลิปจากย่ายีได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใน คำบรรยายใต้คลิปค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้มีภาพเอ็กซเรย์ของข้อเข่าก็ไม่ต้องรีบไปพบหมอวันนี้เลยนะคะว่าเฮ้ยเราอยากได้ภาพเอ็กซเรย์มาดูข้อเข่าเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้แน่ชัดนะคะว่าตัวเองมีข้อเข่าเสื่อมระดับที่เท่าไหร่การรักษาข้อเข่าเสื่อมนั้นก็จะเน้นรักษาที่อาการเป็นหลักไม่ใช่ภาพเอ็กซเรย์เป็นหลักหลักในการดูแลก็จะคล้ายๆกันค่ะนั่นก็คือ หนึ่ง มีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับโรค สอง รู้วิธีการรักษาอย่างถูกต้องซึ่งความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับตัวโรคนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยเลือกที่จะรับวิธีการรักษาได้อย่างเหมาะสมค่ะ สาม ต้องมีวินัยที่จะดูแลตัวเองให้ดีอย่างสม่ำเสมอซึ่งสุยจะมาเจาะลึกในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับโรควิธีการดูแลตัวเองและชวนทุกคนให้มีวินัยในการดูแลตัวเองในคลิปถัดๆไปฝากกดติดตามด้วยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรักและอยากให้เขามีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย